ตอนที่ 9 การศึกษาไม่มีวันสิ้นสุด ดีแลนจ้องอาริยานิ่ง สีหน้าแม้จะยังเคร่งเครียด แต่สงบกว่าก่อนหน้านี้มาก คุณแน่ใจนะ ค่ะ อย่าไปฟังนางบ้านี่ ฉันเป็นคนฆ่านางพวกนั้น รวมถึงนางนี่ด้วย เสียงคนร้ายตะโกนมาจากด้านหลัง ดีแลนต้องใช้ความอดทนอย่างมากที่จะไม่หันไปต่อยคนที่โวยวายสักหมัด อาริยามองดีแลนอยู่ตลอด มุมปากยกขึ้นนิดๆ แววตาแสดงชัดว่าชื่นชมความเยือกเย็นในเวลานี้ของเขามาก เป็นสายตาที่ทำให้หัวใจดีแลนคันยุบยิบไปหมด นักสืบหนุ่มลอบกระแอมเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยเสียงขรึม ทำไมคุณถึงมั่นใจ เพราะท่าทีของเขาตอนนี้เหรอ นั่นก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่ฉันมั่นใจ เพราะหลายๆอย่างรวมกัน อย่างแรก จากหลักฐานที่พวกคุณรวบรวมมา อาริยาพูดพร้อมเลือกรูปถ่าย3ใบออกมาจากแฟ้มคดี วางมันลงบนโต๊ะตรงหน้าดีแลนทีละใบ ปลายนิ้วชี้ประกอบการอธิบาย หนังสือพวกนี้ที่คุณพบในบ้านเขาล้วนเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง นั่นบ่งบอกถึงความหลงไหลหมกมุ่นของเขา แต่เมื่อฉันวางรูปถ่ายของเหยื่อให้เขาเห็น เขากลับไม่กล้าพอที่จะดูมัน คุณก็รู้ แค่นี้ยังไม่พอที่จะตัดสินว่าเขาไม่ใช่คนร้าย เพราะหลักฐานทุกอย่างล้วนชี้ไปที่เขา ใช่ใช่ ฉันเป็นคนทำ พวกคุณมีหลักฐานทุกอย่าง คนร้ายยังตะโกนไม่เลิก โดยที่ไม่รู้เลยว่ายิ่งเขาตะโกนดังเท่าไร บรรดานักสืบกับตำรวจที่ได้ยินล้วนอยากรุมสกรรมเขาเท่านั้น ไม่ใช่เพราะเชื่อว่าเขาเป็นคนร้าย แต่เป็นเพราะเขาทำให้พวกตำรวจเสียเวลาไปหลายชั่วโมงอย่างเปล่าประโยชน์ อาริยาหัวเราะเบาๆ เสียงที่พูดจงใจให้ฟังเย้ยหยันเป็นพิเศษ เขาก็แค่แกะตัวหนึ่งเท่านั้น และแกะที่ไม่มีขนก็ย่อมหมดประโยชน์ คนที่พวกคุณต้องจับคือคนเลี้ยงแกะ ไม่ใช่แกะโง่ตัวหนึ่ง อย่าไปฟังนางบ้านี่นะ หล่อนโกหก ลองดูไหมล่ะ อาริยาหันไปมองสบตากับคนร้ายตรงๆ ในระหว่างที่คุณกำลังเริงร่าในฐานะฆาตกรต่อเนื่อง วันหนึ่งเมื่อผู้คนกำลังจะลืมเลือน หรือเมื่อคนเลี้ยงแกะตัวจริงเริ่มทนไม่ไหว ต่อต้านความตื่นเต้นของการฆ่าไม่ได้ เขาก็จะเริ่มหาแกะตัวใหม่อีกครั้ง พอถึงตอนนั้นความจริงจะถูกเปิดเผย ไม่ว่าวันนี้หรือในอนาคต คุณก็เป็นได้แค่แกะที่หมดประโยชน์แล้วตัวหนึ่งเท่านั้น อ้อ บางทีในอนาคต คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในหนังสือที่พูดถึงฆาตกรต่อเนื่องเรื่องชื่อ บทหนึ่งเล็กๆ ในฐานะแกะตัวหนึ่ง คงแทบไม่มีใครจำชื่อคุณได้ด้วยซ้ำ ครั้งนี้ คนร้ายคำรามอย่างคลุ้มคลั่ง เขาด่าทออาริยาด้วยถ้อยคำหยาบคาย ที่ทำให้ดีแลนกับอารันจดบัญชีเอาไว้อย่างละเอียดยิบ และในช่วงเวลาของความวุ่นวาย สิ่งที่อาริยาพูดก็ถูกพิสูจน์ออกมา ซีเจต่างหากที่เป็นแกะโง่ เขาคงทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีฉัน มันเป็นแผนการของฉัน ฉันเป็นคนเลือกเหยื่อ คนที่ทำให้พวกหล่อนตายก็คือฉัน อลันหันไปพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองคน พาคนร้ายออกไป ส่วนนักสืบในห้องสังเกตการณ์เริ่มสืบหาเบาะแสเจ้าของชื่อ ซีเจ เพียงแค่ 2-3 นาทีต่อมา ลำโพงในห้องสอบสวนก็ดังขึ้น ได้ชื่อแล้ว แคเมรอน เจนกิน พนักงานในร้านอาหารเช้าที่ไทสันชอบไปกินประจำ ดีแลนมองอาริยาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงหน้า หัวคิ้วขมวดเข้าหากัน อารันสำรวจอาวุธคู่กาย พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นภาพนี้ ก็รู้สึกจุกไปทั้งลำคอ อารัน ฉันต้องการดีแลนที่นี่ อาริยาเอ่ยเสียงเรียบ อารันอ้ำอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะอ้าปาก แต่ยังไม่ทันได้เอ่ย อาริยาก็เน้นอีกครั้ง ฉันต้องการเขาจริงๆ ครั้งนี้อาริยาเหลือบสายตามองลงไปด้านล่างด้วย สองหนุ่มมองตาม แล้วต้องพากันสบถลั่นห้องสอบสวน เพราะสิ่งที่เขาเห็นบนพื้น ใต้เก้าอี้ที่อาริยานั่ง เปียกชื้นไปด้วยน้ำคร่ำที่ไหลออกจากเรียวขาทั้งสองข้างของเธอ ทั้งสถานีตำรวจวุ่นวาย คนที่ต้องโทรเร่งขอหมายจับก็โทรไป คนที่กำลังแกะรอยที่อยู่คนร้ายก็ทำไป อลันกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินในการส่งรถพยาบาลมาที่สถานี เพื่อรับอาริยาไปโรงพยาบาล ด้านหน้าเขา ดีแลนออกแรงอุ้มแม่ของลูกจนหน้าแดงกล่ำ น้ำหนัก 70 กว่ากิโลกรัม ไม่ใช่น้ำหนักน้อยๆเลย แต่มันยังหนักไม่เท่าหิน ที่ถ่วงในใจเขาตอนนี้ ดีแลนวางอาริยาลงบนโซฟาในห้องพักของเจ้าหน้าที่ แล้วไม่ยอมขยับไปไหน หากหน้าเขาไม่ได้แดงก่ำเพราะเพิ่งออกแรงมา ป่านนี้ทุกคนคงได้เห็นเขากำลังยืนหน้าซีดขาวไปแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงคนหนึ่งที่เคยผ่านการฝึกคลอดฉุกเฉินถูกตามตัวเข้ามาดูอาการของอาริยา ที่หน้าห้องพักมีเจ้าหน้าที่หลายคนคอยลุ้นอยู่เช่นกัน ข่าวเรื่องอาริยาสามารถหาชื่อคนร้ายตัวจริงออกมาได้ในการซักถามไม่กี่ประโยค แพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว และเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเด็ดประจำสถานีของพวกเขาไปเลย อย่าทำหน้าเครียดสิ อาริยาเอ่ย หลังจากผ่อนลมหายใจยาวผ่านริมฝีปาก ลูกของเราอาจจะเป็นเด็กคนแรกที่คลอดที่นี่ ดีแลนไม่ตอบ แต่สีหน้ายังคงเหมือนเดิม ดีแลนห่วงอาริยามาก แต่ส่วนลึกในใจก็ยังมีจุดหนึ่งที่แยกออกไป ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังพูดให้กำลังใจอาริยา ทุกอย่างจะเรียบร้อย รถพยาบาลกำลังมา อาริยากำลังจะส่งยิ้มให้เขา แต่ต้องชะงัก เพราะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ดีแลนอดกลั้นลมหายใจตามไปด้วยไม่ได้ มือเขาเกร็งจนขึ้นเส้น แต่แรงบีบกลับยังคงอ่อนโยน ไม่นานเกินกว่าอึดใจ เสียงไซเรนรถพยาบาลก็ดังขึ้น ดีแลนยังคงยืนยันจะเป็นคนอุ้มอาริยาเอง เจ้าหน้าที่ตรวจเช็คอาการว่าที่คุณแม่ เมื่อเห็นว่าไม่มีสัญญาณส่ออันตรายก็วางใจลง แต่ยังไงก็ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการคลอดต่อไป เจ้าหน้าที่ช่วยดันรถเข็นขึ้นรถพยาบาล ดีแลนตามขึ้นมาทันที แต่สีหน้าเขาเคร่งขรึมมาก อาริยาอมยิ้ม มือยกขึ้นปัดเบาๆ ที่ก้อนปมระหว่างคิ้วหนา คุณไปเถอะค่ะ ดีแลนเม้มปาก เพราะเข้าใจได้ทันทีว่าอาริยาหมายถึงอะไร คุณไปเถอะ ฉันรู้ว่าคุณไม่อยากเลือก เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนเลือกเอง คุณช่วยปกป้องด้านหลังของพี่ชายฉันด้วยนะคะ แอชลีย์ เสียงดีแลนเต็มไปด้วยความละอายใจ คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงไร้สมองชอบเอาแต่ใจ เพราะผมรู้ ผมถึงละอายใจต่อคุณมาก อาริยาจับมือดีแลนเอาไว้แน่น ฟังนะ คุณเป็นคู่หูของพี่ชายฉัน ที่ผ่านมาคุณคอยระวังหลังให้กันและกัน อลันบางครั้งขาดความรอบคอบ คนร้ายคนนี้เป็นคนฉลาด พี่ชายฉันจำเป็นต้องมีคุณ ส่วนทางฉันไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย เด็กอยู่ในระยะคลอดอยู่แล้ว มีแพทย์กับพยาบาลอย่างน้อยครึ่งโหลอยู่กับฉัน คุณอยู่ด้วยก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากกังวลใจ และคงกังวลเป็นสองเท่าด้วย ดีแลนขบกรามแน่นอยู่อึดใจ ก่อนเขาจะโน้มตัวลงมาจูบหน้าผากชื้นเหงื่อของอาริยาอย่างแผ่วเบา ผมจะรีบตามไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ฝากพี่ชายฉันและดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันยังต้องการเจ้าบ่าวหน้าแท่นพิธี ดวงตาของดีแลนเบิกกว้างขึ้นทันที ตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าอาริยาอุ้มท้องลูกของเขา เธอก็ปฏิเสธเรื่องการแต่งงานอย่างดื้อรั้นมาตลอด ตอนที่ดีแลนคิดว่าทั้งสองเริ่มเข้ากันได้ดี เขาจึงเอ่ยเรื่องนี้อีกครั้ง แต่คำตอบที่ได้ยังคงเป็นคำว่าไม่ คุณพูดจริงหรือเปล่า ดีแลนถามย้ำอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ฉันอาจต้องการความช่วยเหลือด้านจำนวนเพื่อนเจ้าสาว เพราะฉันมีเพื่อนไม่มากนัก ดีแลนโน้มตัวลงไปจูบปากหญิงสาวเร็วๆหนึ่งที สีหน้าเคร่งขรึมถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้น คุณไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร ผมจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเอง อาริยาคลี่ยิ้มบาง ก่อนจะต้องสะดุ้งหลุดเสียงร้องครางออกมา เพราะการบีบรัดในช่องท้อง หญิงสาวสูดหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก3 ครั้งติดกัน แล้วจึงเอ่ยเร่งดีแลน คุณไปได้แล้ว พยาบาลจะได้พาฉันไปทำคลอดเสียที ดีแลนอดใจไม่ไหว ก้มลงจูบอารยาอีกครั้ง เขาหันไปฝากว่าที่เจ้าสาวกับเจ้าหน้าที่พยาบาล ก่อนจะหมุนตัวลงจากรถฉุกเฉิน อลันที่ยืนรออยู่ตกใจไม่น้อย แต่พอมองขึ้นมาเห็นน้องสาวส่งยิ้มให้ เขาก็ทำได้แค่ขยับปากพูดสองคำ ขอบใจ อาริยาขยับปากตอบกลับ ระวังด้วย รีเบคก้าพอเห็นว่าดีแลนลงจากรถฉุกเฉิน เธอก็จัดการอุ้มลูกชายขึ้นไปบนรถ แล้วตามขึ้นมาทันที ฉันไปกับเธอเอง ขอบคุณนะ เธอกล้าหาญมาก ถ้าเป็นฉันก็ไม่แน่ใจนักว่าจะตัดใจได้ อารยาเพียงแค่ส่งยิ้มแต่ไม่ตอบ เธอไม่ได้กล้าหาญตรงกันข้ามเลยต่างหาก เธอกลัวที่จะต้องเข้าห้องคลอดคนเดียวมาก เหตุผลที่เธอดึงดันจะมาที่สถานีตำรวจก็เพราะต้องการตัวดีแลน แต่ตอนนี้เธอจำเป็นต้องปล่อยเขาไป นี่เป็นบททดสอบความอดทนครั้งแรกของเธอในฐานะว่าที่ภรรยาของผู้ชายที่ทำหน้าที่รักษาความสงบของผู้คน ประตูรถพยาบาลถูกปิด เสียงไซเรนดังขึ้น พร้อมกับรถที่เคลื่อนตัวออกจากบริเวณสถานีตำรวจอย่างรวดเร็ว ห้องพักฟื้นภายในโรงพยาบาล คุณแม่มือใหม่กำลังหลับสนิทบนเตียงคนไข้ ที่ข้างเตียงชายหนุ่มรูปร่างสูงหน้าตาหล่อเหลากำลังอุ้มเด็กทารกเพิ่งคลอด เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเอาไว้ในอ้อมแขน เด็กทารกเพศหญิงผมสีดำดกนุ่ม ดูตัวเล็กเข้าไปอีกเมื่อเทียบกับผู้เป็นพ่อ หน้าของเธอเล็กแค่ครึ่งเดียวของฝ่ามือเขาเท่านั้น ดีแลนมองทารกน้อยในอ้อมแขนด้วยความรู้สึกที่บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ตอนนี้ เด็กน้อยกำลังหลับสนิทอยู่ในผ้าที่ห่อตัวเธอเหมือนรังไหมนุ่ม ดีแลนทำให้พยาบาลต้องแปลกใจ เมื่อเขา รับตัวทารกน้อยไปอุ้มได้อย่างถูกต้อง เรื่องนี้ดีแลนยกความดีความชอบให้คู่หู หลังจากคูเปอร์คลอด อลัน ก็มักจะยัดเยียดให้เขาช่วยดูแลเสมอ บางครั้งสองสามีภรรยาจำเป็นต้องไปทำธุระข้างนอก ดีแลนก็เป็นคนที่ต้องเป็นพี่เลี้ยงจำเป็น ดังนั้น เรื่องการดูแลเด็กจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรสำหรับเขา สิ่งที่แปลกใหม่ก็คือการรับรู้ว่าทารกตัวน้อยๆในอ้อมกอดนี้เป็นของเขา อัศจรรย์ใจในฐานะผู้สร้างเหรอคะ เสียงหวานติดแหบนิดๆดังขึ้น ดีแลนยอมละสายตาจากแม่หนูน้อยเป็นครั้งแรก อาริยา ที่ก่อนหน้านี้หลับสนิทอยู่บนเตียงกำลังมองมาทางเขาพร้อมรอยยิ้มบาง คุณเป็นยังไงบ้าง เหนื่อย แล้วก็เพลีย ผมได้ยินว่าลูกของเราเกือบรอให้ถึงโรงพยาบาลไม่ไหว ตอนที่เขามาถึงเด็กน้อยคลอดออกมาแล้ว รีเบคก้าเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง เด็กคนนี้คลอดออกมาหลังจากมาถึงโรงพยาบาลไม่ถึง10 นาที ทางคุณเป็นยังไงบ้าง คิ้วดีแลนขยับเข้าหากันเล็กน้อย ก้มลงมองใบหน้าเล็กๆของทารกในอ้อมแขน เขาไม่อยากพูดเรื่องนี้ต่อหน้าลูกสาวที่เพิ่งคลอด เด็กยังไม่จดจำสิ่งที่คุณพูดตอนนี้หรอกค่ะ แต่แกรับรู้ได้ว่าเรากำลังพูดเรื่องไม่ดี ดีแลนตอบกลับอย่างรวดเร็ว เห็นท่าทางนี้ของเขาแล้ว อาริยาก็ได้แต่สวดมนต์ให้ผู้ชายคนไหนก็ตามที่กล้าคิดจะจีบลูกสาวเธอ ฉันมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยนะ คุณจะใจร้ายไม่เล่าตอนจบให้ฉันฟังเลยเหรอ ทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณบอก คนร้ายไม่ได้มีคนเดียว คนลงมือไม่ใช่ไทสันเพียส แต่เป็นผู้ชายอีกคนที่ชื่อคาเมรอนเจนกิน พนักงานในร้านอาหารที่ไทสันชอบไปกิน เพราะไทสันอยากมีชื่อเสียงในฐานะฆาตกรต่อเนื่องอยู่แล้ว เจนกินรู้ว่าถ้าเขาถูกจับได้ เขาจะรับสารภาพทันทีว่าตัวเองเป็นฆาตกร ตัวเองเลยไม่ทันระวัง พกโทรศัพท์มือถือติดตัวเอาไว้ด้วย เขาประหลาดใจมากที่พวกเราโผล่หน้าไป ดีแลนเล่าถึงตรงนี้ก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนเขาจะเอ่ยต่อ เราไปทันเวลา เขายังไม่ทันลงมือกับเหยื่อ มีบาดแผลตามตัวเธอนิดหน่อย แต่ไม่นับว่าสาหัส ตอนนี้เธออยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว คุณตั้งใจไม่พูดถึงอะไรบางอย่าง มันคืออะไรคะ อัจฉริยะ ดีแลนได้แต่ตะโกนอยู่ในใจ เจนกินอยากรู้ว่าพวกเรารู้เรื่องเขาได้ยังไง เราไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับคุณ เพียงแค่บันทึกว่าเป็นผู้ชำนาญการ ผมเรียกร้องให้มีการปกปิดข้อมูลของคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกังวล อาริยาพยักหน้านิดๆ อาชีพของเขาก่อนจะมาเป็นพนักงานร้านอาหารล่ะคะ เขาเป็นเด็กเรียนเก่ง สอบติดแพทย์ด้วย แต่ไม่ได้เรียนเพราะถูกแม่แท้ๆแจ้งความจับข้อหาข่มขืนน้องสาวต่างพ่อ สุดท้ายแล้วคดีไปไม่ถึงไหน ตำรวจกับอัยการจำต้องยอมแพ้ เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ระหว่างสืบสวนคดี อนาคตของเจนกินก็พังไปแล้ว เขาออกจากบ้านไม่ได้สอบเข้าเรียนแพทย์ต่อ ออกมาทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองจนถึงปัจจุบัน อาริยาพยักหน้ารับรู้ ฉันคิดว่าเขาเป็นคนเลือกเหยื่อไม่ใช่ไทสันเพียส ดีแลนไม่แปลกใจที่อาริยาเอ่ยประโยคนี้ เพราะเขาเองก็คิดแบบเดียวกัน การพูดคุยของพวกเขาถูกขัดจังหวะด้วยการขยับตัวของทารกน้อยในอ้อมแขนของดีแลน และริมฝีปากเล็กๆก็อ้าออกส่งเสียงร้องออกมา อุ้มเธอมาให้ฉัน ดีแลนลุกขึ้นยืน เขาอุ้มทารกน้อยด้วยแขนข้างเดียว ส่วนอีกข้างกดปุ่มปรับหัวเตียงให้อาริยา ช่วยประคองเธอนั่งเอนพิงในท่าสบายตัว แล้วจึงยื่นเด็กน้อยส่งให้ ทั้งที่ดวงตายังลืมไม่เต็มที่ แต่ริมฝีปากเล็กๆ มีสัญชาตญาณอ้างับอย่างแม่นยำ เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ คิ้วเล็กๆ ที่ขมวดก่อนหน้านี้ก็คลายออก แถมยังมีเสียงอืออ บอกถึงความพอใจอีกด้วย ภาพลูกสาวตัวน้อยที่ดูดนมอย่างสบายอกสบายใจ ทำให้ดีแลนถูกละลายแล้วละลายอีก อาริยาเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน เธอก้มมองลูกสาวในอ้อมอกอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้ามองพ่อของลูกสาวที่ยืนเคียงข้างไม่ห่าง รู้สึกยังไงบ้างคะ ดีแลนส่ายศีรษะ ผมไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดยังไง คุณอยากฟังความคิดเห็นของฉันไหม ดีแลนไม่ตอบ แต่เขาส่งสายตาเป็นการบอกให้เธอพูด อาริยายิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายเจ้าเล่ห์ ฉันรู้สึกเหมือนได้รับปริญญาบัตรหลังจบการศึกษา อาริยาเน้นเสียงบางคำอย่างมีเลศนัย ดีแลนอาจจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะเหมือนว่าที่ภรรยา แต่เขาก็ไม่ได้โง่ ถึงขั้นกับไม่เข้าใจความในที่อาริยาต้องการจะสื่อ นี่เป็นครั้งแรกที่ดีแลนเป็นฝ่ายทะลึ่งตาใส เขาอดไม่ได้ จนต้องก้มลงไปจูบปากร้ายกาจของเธอหนึ่งที ซึ่งอาริยาเองก็แหงนหน้าเปิดปากต้อนรับเขาอย่างเต็มที่ การจูบที่แสนจะเพลิดเพลินนั้นทำให้เธอขยับตัวจนเต้านมหลุดพ้นจากปากทารกน้อย เธอจึงส่งเสียงโวยวายขึ้นทันที พ่อแม่มือใหม่ชะงัก ทั้งสองมองเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้จนหน้ายู่ แล้วพากันหัวเราะออกมา อาริยารีบขยับให้แม่หนูน้อยได้กินนมต่อ คุณรู้ไหมว่าผมรู้สึกยังไง อาริยาเงยหน้ามองคนถาม โชคดีที่ลูกของเราเป็นผู้หญิง ไม่อย่างนั้นผมคงต้องคาดโทษเขาเอาไว้ให้หนัก โทษฐานที่เขาบังอาจมาแย่งของรักของหวงของผม อาริยาเอื้อมมือไปหยิกเอวสอบของคนพูดทันที แก้มเนียนแดงกล่ำ ดวงตาตวัดค้อนใส่ นิ้วเล็กๆของอาริยาไม่ได้ทำให้ดีแลนสะดุ้งสะเทือนเลยสักนิด แถมเธอยังหยิกเขาในท่าที่ไม่ถนัดด้วย แรงจึงยิ่งน้อย แค่พอให้รู้สึกคันๆเท่านั้น ไม่ได้คันตรงที่ถูกหยิกหรอกนะ แต่เป็นที่หัวใจต่างหาก ดีแลนโน้มตัวลงไป จูบศีรษะว่าที่เจ้าสาวของเขาแผ่วเบา ก่อนจะเลื่อนริมฝีปาก ไปกระซิบแนบชิดใบหูเล็ก เคยได้ยินประโยคนี้ไหม การศึกษาไม่มีวันสิ้นสุด สามารถทำได้ทั้งชีวิต และอีกอย่าง ผมคิดว่าสำหรับอัจฉริยะอย่างคุณ ปริญญาใบเดียว ไม่น่าจะพอ ว่าไหม นิยายเรื่อง Hello Baby ยอมเป็นของคุณแล้ว มาถึงตอนจบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ